การแสดงของทรายเขาก็บอกของท่านรองผอ คือเขาที่แรกผมก็เคารพกฎเกณฑ์กติกานะตอนแรกท่านบอกท่าน8:30ใช่ไหมผมก็หลีกทางผมก็พยายามเลื่อนตัวเองขึ้นมาผมก็อยากได้เวลานั้นเหมือนกัน
เชิญแถลงข่าวเลยค่ะท่านค่ะ
ครับครับครับ
โรมแกก็ดูไม่พอใจจริงอ่ะ
กำลังจะแถลงข่าว
คุณภราดรเหมือนพยายามจะมายืนใกล้ๆมาพยายามจะแบบแตะตัวเนาะแต่คุณโรมแกยัง คงเคืองอะนะว่าสลับคิวหลายรอบ
อุตส่าห์ตื่นเช้ามาพร้อมกับทีมงานอย่างนั้นนะคะ
การแย่งคิวแถลงข่าวที่สภา มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยเป็นคุณโรมนะคะรังสิมันต์โรมจากพรรคประชาชนกับคุณภราดรปริศนานันทกุลซึ่งมาจากพรรคภูมิใจไทยและยังเป็นรองประธานสภาคนที่2ด้วย เหมือนกับว่าคุณโรมแกโดนปาดหน้าแซงคิวแล้วแกไม่พอใจเลยนะแกพูดเลย
วันนั้น แต่ทีนี้พอท่านมา ครึ่ง ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกฎเกณฑ์กติกาของเราไม่ต้องมีกัน คือถ้าทำกันแบบนี้สุดท้ายเอาแล้วจะมีเรามีกำหนดเวลาไปทำไมทีนี้ผมพยายามถามว่า อยู่ในการกำหนด เขาก็บอกของท่านรองผอ คือเขาที่แรกผมก็เคารพกฎเกณฑ์กติกานะตอนแรกท่านบอกท่าน8:30ใช่ไหมผมก็หลีกทางผมพยายามเลื่อนตัวเองขึ้นมาผมก็อยากได้
ค่ะ เชิญแถลงข่าวเลยค่ะท่านค่ะ
ไปก็ครับครับ
ค่ะคือในสภาเขาก็มีไลน์กลุ่มเหมือนกันนะจะแจ้งใครจะจองคิวอะไรเนี่ยต้องเช็คไลน์กลุ่มกันให้ดีก่อนเหมือนกัน
เดี๋ยวนะขอเสียงตะกี้นี้ก่อนเผื่ออาจจะฟังไม่ชัดนะคะเดี๋ยวตูนขอเล่านิดนึงเดี๋ยวจะฟังแล้วไม่เข้าใจนะค่อยๆไปเสียงตะกี้เนี่ยคือคุณภราดรปริศนานันทกุลกำลังแถลงข่าวอยู่ที่โพเดียมท่านผู้ชมนึกออกนะภาพแถลงข่าวที่สภามันจะมีโพเดียมเนาะพี่ตาล
ค่ะ ใช่
ก็แถลงข่าวอยู่อย่างนี้แหละค่ะปรากฏว่าคุณโรมเนี่ยแกเดินมาถึงแกบอกคิวแกเดินมาเจอคุณภราดรแกไม่พอใจนี่คือตรงนั้นเลย
ค่ะ
บอกเจ้าหน้าที่เลยว่าถ้าทำกันแบบนี้กติกาก็ไม่ต้องมีนะจะมีการกำหนดเวลาทำไมตอนแรกท่านบอกท่านจะแถลง 13:30 ของผม 14:00 ผมก็ขยับหลีกเวลาให้ท่านแล้วผู้สื่อข่าวบอกว่าคุณภราดรยิ้มเจื่อนๆเลยพยักหน้าแล้วก็บอกว่าโอเคมีภาพคุณภราดรไหมคะยิ้มเจื่อนๆมีปะ มีไหมคะ อันนี้น่าจะแบบตำหนิกับทางเจ้าหน้าที่สภาเนาะ
ของท่านรองผอ คือเขาที่แรกผมก็เคารพกฎเกณฑ์กติกานะตอนแรกท่านบอกท่าน8:30ใช่ไหมผมก็หลีกทางผมก็พยายามเลื่อนตัวเองขึ้นมาผมก็อยากได้เวลานั้นเหมือนกัน
คือมันอย่างนี้มันมีไลน์กลุ่มใช่ไหมคะพี่ตา
ค่ะ มีไลน์กรุ๊ปแล้วก็นัดแนะกันในกรุ๊ปนะคะว่าใครจะแถลงกี่โมงอะไรยังไงนะคะทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลองตรวจสอบกันดูค่ะว่าไปผิดคิวกันตรงไหนเข้าใจผิดอะไรกันยังไงหรือเปล่าปรากฏได้ความแบบนี้ค่ะคือเจ้าหน้าที่สภาเขาก็แจ้งไปในไลน์กรุ๊ปนี่แหละตามกำหนดเนี่ยทั้งสองท่านมีคิวแถลงตั้งแต่ช่วงบ่ายแจ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะก็คือบ่ายครึ่งเป็นคิวคุณภราดรจะแถลงเรื่องการจัดงานรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ส่วนบ่ายสองเป็นคิวคุณรังสิมันต์โรมจะแถลงเรื่องเรือประมงไทยถูกทหารเมียนมายิงแต่ว่าบังเอิญเนี่ยตอนเช้ามันดันมีแกลบอยู่ก็คือช่วง 11 ถึงเที่ยงตอนเช้าคุณโรมก็เลยแจ้งขยับมาบอกว่างั้นจะมาแถลง 11 ครึ่งจากเดิมเนี่ยบ่ายสองขอเป็น 11 ครึ่งส่วนฝั่งของคุณภราดรเนี่ยบอกว่าจริงๆก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยทราบว่าเป็นความหวังดีของผู้บริหารสภาเห็นว่าการแถลงของสสปารมีเนี่ยเสร็จไว 11 โมงนิดๆก็เสร็จแล้ว ก็เลยเชิญท่านรองภราดรเนี่ยมาแถลงก่อนที่คุณโรมจะมาบ่ายจะได้ไปทำภารกิจอื่น
เอางี้ทีมงานเอากราฟิกขึ้นมาค่ะกราฟิกตารางเวลา
ค่ะ
คือท่านผู้ชมดูตรงสีแดงเนาะเป็นเวลาที่ทับซ้อนกันคืออันนี้เป็นคิวที่กำหนดกันมาแต่เดิมว่าคุณภราดรนี่บ่ายโมงครึ่งคุณโรมบ่ายสองเสร็จปรากฏคุณโรมไปเลื่อนสลับวันเพราะว่าไปคุยกับเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงเช้ามันมีช่วงว่างอยู่ช่วงว่างก็คือหลังจาก 11 โมงเสร็จมาบ่ายโมงเข้าสวนันทนามันว่างตั้ง2ชั่วโมงแล้วสสปารมีน่าจะเสร็จไวคุณโรมก็เลยเลื่อนจากบ่ายสองขึ้นมาเป็น
ค่ะ
11 โมงครึ่ง อันนี้คุณโรมเลื่อนมานะเป็น 11 โมงครึ่งปรากฏพอสสปารมีจากพรรคประชาชนแถลงจบไว 11 โมงครึ่งคุณโรมแกก็จะมาแถลงสิเพราะว่าแกนัดไว้แกนัดกับเจ้าหน้าที่เอาไว้ แต่กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ก็เห็นว่าอ้าวก็มันก็ว่างนี่ก็เลยไปเลื่อนของคุณภราดรเหมือนกัน คนละคนหรือเปล่าเจ้าหน้าที่คนละกลุ่มหรือเปล่าคะที่ไปเลื่อน
ค่ะ
ก็คือต่างคนต่างเลื่อนอ่ะคุณโรมเลื่อนบ่ายสองแต่เลื่อนก่อนนะคุณโรมเลื่อนก่อนมาเป็น
อ่า
11 โมงครึ่งแล้วเจ้าหน้าที่เห็นว่า ว่าง ก็ไปเลื่อนคุณภราดรมาทีนี้คุณภราดรมาถึงก่อนแถลงอยู่คุณโรมมาก็เป็นภาพตะกี้คุณภราดรก็น่าเจือนๆเลย เอ้า แล้วมันกลายเป็นโวยวายไปถึงขั้นที่ว่าคุณโรมบอก นี่เป็นผู้ใหญ่นะ
อืม
ตำแหน่งเกือบจะสูงสุดแล้วนะเป็นถึงรองประธานสภาคนที่สองทำอย่างนี้ต่อไปใครจะเคารพเอาฟังเสียงคุณโรมหน่อยค่ะ
ค่ะ
<laughs> มีไหมเสียงคุณโรมที่ให้สัมภาษณ์
คือคุณโรมมาถึงก็คือพูดตรงเลยอะ จะไม่เจือนได้ยังไงนะคะ
ทีนี้ผมพยายามถามว่าตกลงผมว่าห้องตรงนี้ อยู่ในการกับการดูแลของใครเขาก็บอกของท่านรองผอ คือเขาที่แรกผมจะเคารพกฎเกณฑ์กติกานะตอนแรกท่านบอกท่าน8 โมงครึ่งใช่ไหมผมก็หลีกทางผมก็พยายามเลื่อนตัวเองขึ้นมาผมก็อยากได้เวลานั้นเหมือนกัน
งั้นตูนอ่านให้ฟังนะคะสิ่งที่คุณโรมให้สัมภาษณ์บอกว่าคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็มีคิวแถลงข่าวแต่คิวมันเต็มผมก็เลื่อนออกไปแต่พอมาวันนี้มาแทรกคิวของผมอีกมันก็เลยเกิดเป็นคำถามในใจเพราะไม่ว่าจะเป็นประธานรองประธานหรือผู้แทนราษฎรในพื้นฐานเราเป็นสมาชิกเท่ากันเราเหมือนกันฉะนั้นมันแทรกคิวได้ไหมบอกอีกผมขยับมาเช้าแล้วทุกคนที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องตื่นเช้าขึ้นเขาเกือบมากันไม่ทันเพื่อมาแถลงข่าวจะทำแบบนี้ไม่ได้คนมีตำแหน่งเกือบสูงสุดควรมีพฤติกรรมที่น่าเคารพถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเจ้าหน้าที่ควรแจ้งว่าจะโดนสมาชิกท่านอื่นตำหนิเพราะผมคนหนึ่งที่ไม่ยอม
อืม
โอ้
นี่